ฝนตก แดดออก บอกอาเพศ ภารามีเหตุเกิดอาถรรพ์ แผ่นดินมืดจัด เป็นอัศจรรย์ ทิวาเที่ยงวัน อลเวง อลัชชีสมีมารเต็มบ้านเมือง คนชั้นล่างหน้าเหลืองถูกข่มเหง ปีศาจ แปลงร่างอย่างมิเกรง อวดอ้างตัวเองเป็นเทวดา เรืองร่านพร่านเพลิงโลกีกาม ซุกซอกสังคมสามอื้อซ่า บรรพชิตคฤหัสถ์เสื่อมศรัทธา น้ำเน่าเสมอหน้า ทุกนานนา อย่าเทศนาเลยสาวก อย่าเทศนาเลยสาวก สวรรค์นรกหมดความหมาย เงินตราบารมีดีจะตาย ทุกอย่างมีขายแม้แต่คน เสรีล้นหลามสยามประเทศ เสรีที่ทุเรศทุกแห่งหน เสรีที่จะฆ่า มหาชน เสรีที่จะปล้น บ้านตนเอง มนุษย์นิเวศ มาตุภูมิ คือปัตภี ให้ชีวิต น้ำฟ้า ประกาศสิทธิ์ได้สืบสาย แผ่นดินแห่งปู่ย่าและตายาย มากมีความหมาย เกินประมาณ ความสุข คือศักดิ์ศรี เสรีสิทธิ์ ที่จะลิขิต และขับขาน กำหนดชะตากรรม กระทำการ ด้วยจิตวิญญาณลูกหลานไทย ถ้าจะมารุกรานกันนั้นไม่ว่า แต่จะมาโกหกกันนั้นไม่ได้ เราใช่สัตว์กินหญ้าจะว่าไป มีสมอง และหัวใจ ไว้ยืนยัน เดรัจฉานนิเวศ พวกสัตว์ไร้หูไม่รู้คิด อธรรมอำมหิตอย่างมหันต์ พวกเลือดสีน้ำเงินที่เมามัน หน้าเงินทั่วกันตลอดกาล นำหายนะ สู่ชุมชน นำความสับสน ชอบแปลงสาร โกหกพกลมอยู่ลนลาน บิดเบือนบงการคอยหากิน ชอบสร้างนิเวศเดรัจฉาน เร่ขายวิญญาณแบบกังฉิน มาตุภูมิที่ป่น ด้วยมนทิน แผ่นดินสัปดน คนชาติเดครับ ครับขอบคุณอาจารย์ครับยอนครับ